เพราะฉะนั้นวิชาที่ หลวงปู่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านฝึกคุณยาย ท่านก็เอามาฝึกลูกแก้ว พ่อแก้วแม่แก้ว
เออ
อ่าที่สอนอยู่กับท่านนั่นแหละ
เออสา
เออ หลักการใช้งานในสมัย โน้นเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สอง สารพัดเรื่องเลย แต่ปรากฏว่ากายสิทธิ์ในดวงแก้วนั้นไม่สับสน
นะ
เออไม่รำคาญ
เออ
แถมชอบ
โต
เออ นี่ไปเรื่อยๆทั้งแก้ทุกโศกโรคไปโน่นนี่ ตามสมบัติตามผู้ตามคนตามอะไรสารพัดหมดเลย นี่นี่ตามที่ตามทางเพราะฉะนั้นใครได้ไปแล้วนี่นะ โปรด จำไว้นี่นะ ให้ดีนะนึกถึงเขาให้ดีเดียว จำเปลือกเขาดูก่อนอ่าดวงแก้วใสๆว่าใสอย่างไร น้อมไว้ตรงกลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งที่เขาจะรับรู้ได้นะ กลางท้อง แล้วนิ่งไปเถอะต้องนิ่ง นิ่งคือสิ่งที่เขาชอบมากเลย และก็จะเป็นการเชื่อมประสานใจเรากับใจของกายสิทธิ์ได้ เขาก็จะนำความปรารถนาของเราไปสู่ในตำแหน่งแห่งความสมปรารถนา นี่ไง ไม่ช้าก็เร็ว โอ้มันมหัศจรรย์ทีเดียวเลยเขาสามารถทำสำเนากายเขาได้เยอะๆนี่เนาะ เพราะฝึกมันมาอย่างดีแล้ว โอ้แต่ละกายเยอะแยะเลย